ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ล่ะค่ะ ครูติ๋งพาทำนะคะ ก็จะมาดูนะคะ ต้นพืชผักนะคะ ที่เราปลูกอันนี้มีทุกอย่างค่ะ ส่วนนี้ หมอกลงหนามากนะคะ พริก มะละกอ เห็นไหมคะ อันนี้ถั่วลิสง ต้นหอม ดอกบานชื่น มีขนุนค่ะ อันนี้เพิ่งลงปลูก มีมะละกอ มีต้นหอมนะคะ รดน้ำตอนเช้า ปลูกแบบผสมค่ะ อันนี้เพิ่งจะมาปลูกใหม่ เห็นไหมคะ มีกล้วย มะเขือ พริกนะคะ กำลังออกดอกเลย ข้าวโพด แต่ว่าวันนี้หมอกลงเยอะ มีต้นอะไรนะ ส่วนมากก็จะรดสายยางนะคะ ตอนเช้า อันนี้เอาท่อมาใหม่ว่าจะปลูกผัก อันนี้ต้นมะยงชิดนะคะ ปลูกมะยงชิด อยากจะทำแบบเป็นสวน มีต้น อันนี้มะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ อันนี้จะลงมีฟางมีดินนะคะ เตรียมดินแล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกนะคะ มาลงอัตราส่วนเท่าๆกันนะคะ ก็จะปลูก อันนี้ผักสวนครัวนะคะ ไว้กิน เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแล้วก็มันปลอดสารด้วยนะคะ ส่วนมากเราก็เน้นแบบออร์แกนิกอินทรีย์เนาะ เห็นไหมคะ หมอก นี่นะคะ ก็มีพริก มี อันนี้ฝรั่งค่ะ ย้ายมา ย้ายออกมาอยู่ กล้วย สะเดานะคะ ก็จะมีเอามาปลูกแซมๆกันไว้นะคะ อันนี้กำลังออกดอกงาม มะม่วงเบาใต้ มะละกอก็กำลังจะออก ยังไม่รู้ว่าจะมี เห็นไหมคะ กำลังออกดอก อันนู้นก็เตี้ย พันธุ์เตี้ย นี่นะคะ อันนี้หอมค่ะ ปลูกหอม กำลังจะออกเหมือนกัน ใส่กระถางด้วย อันนี้คือภารกิจตอนเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะฉีดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนที่เราทำไว้นะคะ อันนี้รดน้ำไปก่อน รดน้ำเสร็จเราก็ค่อยเอาบัวรดน้ำมาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ กำลังจะขึ้นนะคะ หอม พริกนี่แบบเป็นดอกแล้ว อันนี้ผักแพรว ผักขึ้นฉ่าย ผักหอมปลูกใส่กันหมดเลยค่ะ ดูนะคะ อันนี้คือหมอก หมอกแรงมากค่ะ ดูค่ะ ดูการเจริญเติบโตของเขา เพราะว่าเราก็เพิ่งลงปลูก ดูควัน ดูหมอก อันนี้เช้าแล้วนะคะ โมงกว่าละ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องครูติ๋งพาทำหน่อยนะคะ